โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LaNDoMX2 นะครับผมก็จะมารีวิวระบบงานภายในเซิร์ฟนะครับผมก็เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะ แต่ผมยังไม่ได้เพิ่มไปใน GPS นะครับ เดี๋ยว พาไปรีวิวนะครับผม เดี๋ยวเรียกรถก่อนละกัน เดี๋ยวขอขับรถ soft ๆหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยรถดับเพลิงผิด <laughs> โทษที เดี๋ยวขอตั้งค่าเป็นไม่ mod ก่อนละกันนะผมมันเรียกรถง่ายดีนะครับ โอเค เอา โอเค นี่นะ เป็นหน้าต่างแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะผมเวลาเรียกรถมันจะเป็นอย่างนี้นะ เอา X Max ละกันนะผมครับ X Max ไปทำงานหน่อยครับผมเป็นงานส่งพระนะครับผมรายได้ก็ประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผม ต่อครั้งนะขับรถส่งพระเดี๋ยวผมขอดูก่อน ข้างหน้าบอกว่าแป๊บงานรถเลยเซิร์ฟแวนเราต้องงานรถหน่อยปั๊บถึงแล้วนี่โอเค เดี๋ยวสร้าง GPS ก่อนละกัน location ส่งพระ งานส่งพระไอ้เหี้ยโคตรปั้นนะครับ สมัครงานนะครับผมนี่โอเค แล้วเราก็เบิกรถได้เลยนะครับผมปั๊บนี่นะผมจะเป็นพระอยู่หลังรถนะครับ สตาร์ทรถเลยนะผมแล้วก็ไปส่งแล้วผมในที่วัดนะ ก็ดูใน map แล้วกันนะผมมันให้ไปส่งที่ไหนนะประมาณนี้นะ ไม่ไกลมากนะครับ 2,000 ถึง 5,000 นะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะว่ารายได้มันดีกว่างานปกติหรือเปล่า ไอ้เหี้ยชนเสามาเลยแต่ว่ามันไม่ชนคนนะ มันชนแค่พวกเสานะไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยชนหรอกเห็นไหมมันทะลุได้นะผม คนก็น่าจะทะลุนะผมน่าจะไม่ชนกันนะ ไอ้เหี้ยแต่มันเกะกะจัดบังรถเลยนะเนี่ยลองดูวะผมก็หาทำเหมือนกันนะปั่นอยู่ งานนี้เฮ้ยโอ้ยเห็นแล้วไหมเห็นแล้วนะผมจุดส่งสีแดงนะ เห็นมาแต่ไกล แฮป กดสมัครงานเลือกรถได้เลยนะผมแล้วก็มาส่งที่เดิมนะ งานนี้ก็ได้เงินเร็วหน่อยอะสตาร์ทอยู่ที่ 2,000 นะงานนี้นะครับผม แต่มันแล้วแต่รอบนะมันจะสุ่มได้ถึง 5,000 นะแต่วัดสวยจัดเลยเยสชมของตัวเองก็มาว่ะปึ๊บโอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ลืม run เซิร์ฟนะผมลืมอัพสคริปต์ตัวใหม่เข้าไปนะ งานเพิ่งเสร็จไงรีบหน่อยพอดีลองแต่เซิร์ฟ test นะลืมเซิร์ฟจริงเลยนะผมนี่ไปรอบนี้เราดู หูได้ 4,700 นะครับผมโอ้ได้เยอะนะแต่มันสุ่มนะครับผมไม่ใช่ว่าจะได้เงินเท่าผมนะ มันสุ่มมาตั้งแต่ 2,000 อ่ะก็ลองมาทำกันดูนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปมาให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับผมก็ ใครอยากรู้ระบบอะไรก็บอกกันได้นะผมหรือวิธีการเล่นอะไรต่างๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ